ว้าว โอ้โห มีความอย่างนี้เลยทุกคน แป้งหนึบมาก อืม
หอมมาก
อ่า สดชื่นครับทุกคน โอ้ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตามหาน้องหมีเนยกันนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะไปตามหาน้องหมีเนยที่ เซเว่นอีเลฟเว่น กันเลยครับ ไปเพื่อนๆ เราไปตามหาน้องหมีเนยกันครับว่าน้องหมีเนยจะไปสิงในอยู่สินค้าอะไรบ้างฮะ ไม่ใช่สิง ว่าน้องหมีเนยจะไปแอบอยู่ในสินค้าอะไรบ้างฮะ โอเคทุกคนไปตามหากันเลย วันนี้นะครับผมได้รวบรวมน้องหมีเนยมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับทุกคน เรามาดูกันเลย ตัวแรกนะครับทุกคน มินิเปาไส้ครีมครับ มาครับทุกคน เรามาชิมมินิเปาน้องหมีเนยกันครับ น้องหมีเนยนะครับ จะให้มินิเปามาทั้งหมดสี่ลูกนะครับทุกคน ว้าว อย่างนี้นะครับ โอ้หอมเนยมากฮะ ไปครับ อืม หอม แป้งนุ่มมากครับทุกคน แล้วก็มีความหอมครีมครับ ละมุนฮะ อันนี้อร่อยมากๆครับผม หวานกำลังดีครับ ไม่หวานมากเกินไป ตัวต่อมานะครับทุกคน บันมิ้ววิปครีมครับทุกคน น้องหมีเนยก็เข้ามาอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับทุกคน น่ากินมากฮะ เรามาชอง เรามาชอง เรามาลองชิมน้องหมีเนยกันเลยครับ ว้าว โอ้โห มีความอย่างนี้เลยทุกคน แป้งหนึบมาก โอ้ ครีมเยอะ ชิมเลยครับ อืม อืม ตัวแป้งนุ่มมากครับทุกคน แล้วก็วิปครีมคือหอมอร่อยเลยครับ อร่อยฮะ โอ้โห ทุกคน แล้วก็น้องหมีเนยเข้ามาอยู่ในคาพิสแลคโตนะครับ
หอมมาก
อ่า สดชื่นครับทุกคน ดื่มน้องหมีเนยฮะ ตัวต่อมานะครับทุกคน ต๊อกบกกีลาวาชีสน้องหมีเนยครับ โอ้ สีน่ากินมากเลยนะครับทุกคน มา เรามาลองชิมกันเลยครับ อู้ ร้อนมาก ว้า มีเส้นต๊อกมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับทุกคน แล้วก็จะมีไส้กรอกตรงกลางประมาณหกชิ้น แล้วก็ราดด้วยชีส แล้วก็อาริกาโน่นะครับ เฮ้ย สีสวยมากๆเลยครับทุกคนดูน่ากินนะ ชิมกันเลยครับ โอ้ เส้นต๊อกกันแล้วกัน โอ้ ต้องบอกเลยครับทุกคนว่าตัวนี้ถ้าเกิดใครนะครับที่เป็นสายชีสนะครับ ต้องชอบมากๆเลยครับล็อกนะครับมีความหนึบเหนียวนุ่มกำลังดีครับทุกคน แล้วก็ไส้กรอกก็ไส้กรอกทั่วๆไปครับ ธรรมดา แต่ว่าพอกินรวมๆแล้วถือว่าโอเคครับ อร่อยมากครับ เด็กๆก็น่าจะชอบนะครับ ตัวนี้อร่อยมากครับ แล้วตัวต่อมานะครับทุกคน น้องหมีเนยได้ไปอยู่ในนมช็อกโกแลตซันชายนะครับ น่ากินมากๆครับ แต่ว่าตัวนี้ขอผ่านแล้วกันครับ น่าจะจุกนะ ไป มาที่ตัวต่อมาเลยครับทุกคน นั่น นั่นก็คือ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ครับทุกคน อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้คือเราไม่ได้ซื้อนะครับ ชิมกันหน่อย โอ้ เป็นแบบนี้นะครับ ไปฮะ หืม อร่อยนะ หอมเนยมากกรอบ อืม อร่อยใช้ได้ครับทุกคน แต่ว่า feel มันจะเหมือนเหมือนกับ อ่า คุกกี้กล่องแดงครับทุกคน คล้ายๆกันครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน น้องหมีเนยมาอยู่ในรูปแบบของช็อกโกแลตรูปหัวใจนะฮะ ดูน่ากินมากครับ ลองเลยฮะ อืม หอมช็อกโกแลตครับทุกคน ว้าว แต่ต้องบอกตรงๆนะครับทุกคนว่ารูปทรงสวยมากครับ แล้วก็หอมกลิ่นช็อกโกแลตครับทุกคน แต่ว่าแอบหวานไปนิดนึงครับทุกคน เฮ้ยแต่ว่าชอบน้องมากเลยครับ สวยมากๆเลยครับทุกคน ไปหาลองนะครับ จึ๊บ นี่ครับทุกคน น้องหมีเนยในช็อกโกแลตรูปหัวใจสีชมพูฮะ หมีเนยตัวนี้หอมมากๆเลยครับทุกคน ช็อกโกแลตสีชมพูน้องหมีเนยฮะ ชิมครับผม หอมนะครับทุกคน แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบสตรอเบอรี่สังเคราะห์ไหมฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ต้องบอกตรงๆทุกคนอีกรอบนึงฮะ หวานมากๆเลยครับ น้องๆหนูๆคงชอบนะฮะทุกคน น้องๆไปหาดูนะครับ น่าจะดีอยู่ <laughs> ตัวต่อมานะครับทุกคนนั่นก็คือน้องหมีเนยนะครับ ได้เข้าไปอยู่ในข้าวปั้นแซลมอนย่างเกลือนะครับ ไปครับ อร่อยหอมแล้วก็นุ่มมากครับทุกคน นี่ก็ผมได้ไปตามหาน้องหมีเนยในเซเว่นมาแล้วนะครับทุกคน ที่ผมหาได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไปหาได้หรือว่าไปหายังไงก็อย่าลืมเอามาแชร์กันนะครับทุกคน ผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ชมคลิปผมจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ